โกโก้ที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นโกโก้แท้จริงๆนะ ลูกเป็ดฉุกคิดสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่งานเกษตรกำแพงแสนนะคะ เรามักจะได้ยินเวลาที่ลูกค้าคุยกับ แม่ค้าจริงๆอ่ะเราก็จะมีร้านค้าที่อยู่ข้างๆเรา ซึ่งเป็นกลุ่ม โกโก้ภาคตะวันตกนะคะเราก็มีการตอบคำถามก็มีแบบเวลาเรา present เราก็บอกว่าของเราเนี่ยเป็นโกโก้แท้ 100%นะคะแต่ว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่า โกโก้ในท้องตลาดปกติก็ไม่ใช่ปลอมนะคะ เขาไม่ได้เอาโกโก้ปลอมเนี่ยมาทำแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือกระบวนการในการผลิตจะมีโกโก้ที่เป็นแบบ handmade ที่เราเป็น natural process ที่เราหมักตากเองกับโกโก้ที่เป็นโกโก้อุตสาหกรรมที่มีการปรุงแต่งแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าโกโก้แท้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ว่าโกโก้แท้หรือว่าโกโก้ปลอมนะคะ มันเป็นแค่ส่วนผสมหรือว่าต่างกันที่กรรมวิธีของการผลิตโกโก้นั่นเองค่ะ และเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าการที่เราเนี่ยไม่ได้อินกับเรื่องใดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใจใครได้ค่ะ ว่าไหม